สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์วีไอพีนะคะ ประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 65 เนาะ ตัวเด่นของเราก็คือ 5 กับ 8 นะคะ ตัวรองก็คือ 9 กับ 6 เนาะ 51 52 54 56 58 59 80 82 85 87 88 89 เด้อ เราไม่ได้ใส่ไว้นี่ 9ก็หันเอาเด้อ 95 96 98 65 68 69 66 ด้วยนะเบิ้ลนะ มันจะมีเบิ้ล 55 66 88 99 เด้อ ถ้าเป็นเบิ้ลนะคะ เบิ้ลในตัวเด้อ 3 ตัวก็ 582 693 251 698 587 580 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะทุกแนวทางเด้อที่ลง ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้เด้อ หัว 4 ตัวมันนี่นะ จับหันเอาเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ วันนี้น่าจะเข้า 3 ตัวตรงๆเด้อ 586 เราไม่ได้ลงไว้ให้ก็หันเอานะ 86 968 596 598 อันไหนที่เราไม่ลงก็จับหันเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะ